อยู่หนึ่งคน
ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พอดี โทรศัพท์มีปัญหาค่ะ เราจึงขอ ขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ ตะกี้ลงไปก่อนนะคะ คุณวิทูล <chuckles> อันนี้หนังเก่าหรือหนังใหม่ครับ <chuckles> หนังใหม่นะคะ คุณวิทูล ต้องกราบขออภัยนะคะ เมื่อกี้โทรศัพท์ของเรามีปัญหานะคะ พี่รุ่งนภาบอกว่าสวัสดีค่ะน้องโจ้น้องกัลยานะคะ สวัสดีพี่รุ่งอีกครั้งนะคะ เมื่อกี้นี้โทรศัพท์ของเรามีปัญหานะคะ มัน
ขอโทษนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์มีปัญหามากๆเลยครับผม
คอมเมนต์มัน <chuckles> ไม่รู้ว่าเชียงใหม่มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วเน็ต
คอม คอม ครับ
มันเสียหรือเปล่านะคะ
คอมเมนต์มันไม่ไหลทั้งสองเครื่องทั้งตัวทั้งตัวเครื่องเล็กแล้วก็ทั้งตัวตัวสำรองครับผมเราจะไปต้องลงไลฟ์หาวิธีแก้แล้วมันแก้ไม่ได้ครับก็เลยต้องลงไลฟ์ใหม่นะครับขอบคุณพี่ลุงนภานะครับขอบคุณกำลังใจจากทุกทุกท่านด้วยนะครับผม
<chuckles> หนูนัทนะคะสวัสดีครับพี่โจ้
ขอบคุณมากๆนะครับผม
สวัสดีน้องหนูนัทนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีน้องวิทูลนะคะ เอฟ ซี หนูนัทบอกว่าสวัสดีพี่ลุงนะคะ คุณวิทูลบอกว่าสวัสดีครับพี่ลุงนภานะคะ พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะน้องนัทน้องชายนะคะ คุณวิทูลบอกว่าคอมเมนต์มันเยอะมันตีกัน <chuckles> น่าจะอย่างนั้นแล้วนะคะ คุณวิทูล เพราะว่าพี่กัลยาอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วมัน กลายเป็นคอมเมนต์ไม่ไหลนะคะ
เสียดายครับเสียดายลมบนกำลังมาครับคุณวิทูลครับเมื่อกี้ครับผมต้องมาตั้งต้นกันใหม่นะครับแต่ยังไงก็หัวใจก็ยังเหมือนเดิมนะครับกราบขอบพระคุณมากๆที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับผมสองครั้งสองครานะครับในเวลาเดียวกันนะครับคุณวิทูลกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
<chuckles> ลม <chuckles> ลมบนกำลังมานะคะ คุณวิทูล <chuckles>
ขอบคุณพี่ลุงนภานะครับผมเสียดายนะครับผมเสียดายมากๆนะครับผม
เพื่อนๆหายกันไปหมดละ
ลมบนกำลังมายี่สิบกว่าครับผมโอ้ย
<chuckles> ต้องกราบขออภัยนะคะขออภัยทุกท่านทุกคนนะคะ
ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผม
ขอบคุณที่ยังตามพวกเรามานะคะ <chuckles> สงสัยเชียงใหม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะคุณวิทูลเน็ตเลย
ครับ
ส ไม่ค่อยจะเสถียรนะคะ คอมเมนต์ไม่ไหล
ถ้าไม่ไหลเครื่องเดียวเราพอยังไปได้นะครับ ที่มันมันไม่ไหลทั้งสองเครื่องนะครับผม
<chuckles>
ขอบคุณมากๆครับ
เราจะขอต่ออีกประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะ
ตอนนี้
ตะกี้เรา
ผ่านมากี่นาที
ตะกี้ได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
เอาสักครึ่งชั่วโมงก็พอ
ขอบคุณยายไหมใจจริงนะคะ บอกว่าสวัสดีคุณพาเที่ยวจ้านะคะ
ครับกราบสวัสดีครับ คุณยายหมายครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมยายหมายครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านKUNLAYAพาเที่ยวนะครับ คุณยายหมายครับผม
หนูนัทบอกว่าสวัสดีครับพี่หมายนะคะ
เรา สวัสดีครับน้องนัทครับ น้องนัทก็ ไลฟ์เก็บ ชุบเอ่อไลฟ์เก็บเหรียญอยู่นะครับผมฝากน้องนัทด้วยนะครับผม
พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ไม้นะคะ
ครับผมสวัสดีนะครับ จากพี่ลุงนภาครับพี่หมายครับพร้อมกับหัวใจสีเหลืองมานะครับผมพี่หมายก็เกิดวันจันทร์นะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่หมายครับผม
คุณหมายบอกว่าสวัสดีคุณหนูนาฏนะคะ น้องเต็มบอกว่าพี่ พี่ชายขึ้นใหม่เหรอคะ
ใช่ครับเมื่อกี้มัน
ใช่ค่ะน้องเต็ม <chuckles>
มันไปทั้งสองเครื่องเลยครับน้องเต็มครับผมมันมัน
คอมเมนต์มันไม่ไหลให้อ่านนะคะ
คอมเมนต์มัน คอมเมนต์มันกระด้างทั้งสองเครื่องเลยครับผมทั้งเครื่องหลักและเครื่องรองครับที่ใช้อ่านนะฮะ
<chuckles> <chuckles>
เออถ้ามันเครื่องเดียวนี่เราสามารถที่จะอ่านได้เนาะแต่นี่มันทั้งสองเครื่องด้วยครับก็กราบขอโทษด้วยนะครับผม
กราบขออภัยทุกท่านทุกคนนะคะ
ขอโทษเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผมขอเราขอเวลาอีกสักสามสิบนาทีนะครับผม
<chuckles> พี่ลุงนภาบอกว่าวันนี้น้องโจ้เห็นลมบนมาบ้านพี่ไหมนะคะ
เห็นครับผมเห็นเยอะแยะเลยครับหกสิบแปดเลยครับผม
<chuckles> ค่ะ
สุดๆครับ
น้อง เต็มบอกว่าพี่ไม้สวัสดีค่ะนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆเลิฟขอบคุณทุกๆไลค์ครับผม
น้องนัทบอกว่าสวัสดีค่ะพี่เต็มคนน่ารักนะคะ คุณหมายก็บอกว่าสวัสดีน้องลุงนภานะคะ น้องเต็มบอกว่าว่าแล้วนึกว่าน้องตาลาย
<laughs>
<chuckles>
เสียดายครับน้องเต็มกำลังมายี่สิบกว่าเลยอะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเราไต่เต้าใหม่ครับผมเดี๋ยวท่านลมบนก็คงจะให้โอกาสเรานะครับผม
<chuckles> <chuckles> พี่
ขอบคุณมากๆครับ
พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะน้องเต็มน้องสาวนะคะ คุณหมายก็บอกว่าสวัสดีคุณเต็มจ้านะคะ น้องเต็มบอกว่านัตตี้นัตตี้สวัสดีจ้านะคะ น้องเต็มบอกว่าพี่ลุงจ๋าสวัสดีค่ะนะคะ เราต้องมาตั้งต้นกันใหม่นะคะเนี่ย เสียดายเนาะตะกี้ลมบนมาเยอะเลย <chuckles>
ขอบคุณมากๆนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวขอเวลาอีกประมาณ
สามสิบนาที
สามสิบสี่สิบ นาทีก็พอนะคะ สาวขอนแก่นนะคะ บอกว่าเลิฟซีนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องเต็มนะคะ
ขอบคุณน้องเต็มมากเลยนะครับผม
อ้อยตุ้ยออนทัวร์นะคะ พี่อ้อยวัชรีมาแล้วนะคะ บอกว่าสวัสดียามเย็นค่ะ ช่อง KUNLAYA พาเที่ยวรถติดอีกแล้วนะคะ <chuckles>
ครับกราบสวัสดีครับพี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์ครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่วัชรีศักดิ์งามนะครับ เอฟ ซี ไพศิลป์นะครับ มาอยู่ตลอดเวลาครับผมมาให้กำลังใจเราตั้งแต่เล็ก
<chuckles>
ตั้งแต่เราเล็กนะครับเราตั้งแต่เราเริ่มทำคลิปแรกอะครับ
ค่ะ
จนคลิปสุดท้ายแกดูทุกๆคลิปครับผม
อือฮึ
ยังไงก็ฝากจับไม้จับมือพี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์ YouTube ป้ายแดงด้วยนะครับผมฝากทุกๆท่านด้วยนะครับจับไม้จับมือนะครับผม
สาวขอนแก่นบอกว่าพี่โจ้พี่กัลยาเลิฟๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องสาวขอนแก่นครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง
ขอบคุณน้องสาวขอนแก่นนะคะ
KUNLAYA พาเที่ยวนะครับผม
พี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์บอกว่าสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องนะคะ สาวขอนแก่นบอกว่าพี่ลุงจ๋าสวัสดีค่ะ หนูนัทบอกว่าจอดไว้ทำงานครับผมนะคะ
ได้ครับน้องหนูนะครับขอบคุณมากๆครับที่มาจอดให้กำลังใจพี่ชายครับผมขอบคุณมากๆครับ พี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์ก็ลงคลิปแรกแล้วนะครับผมคลิปห้วยน้ำดังนะครับถ้าใครมีโอกาสให้กำลังใจพี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์นะครับผมติดตามพี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์ได้นะครับ
คุณ <chuckles>
คลิปแรกห้วยน้ำดังนะครับผม
คุณวิทูลนะคะ คุณวิทูลบอกว่าค่อยๆเม้นครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มันจะตีกันอีกนะคะ <chuckles>
ขอบคุณมากๆครับผม
สาวขอนแก่นบอกว่าพี่ลุงจ๋าสวัสดีจ้านะคะ หนูนาฏบอกว่าสวัสดีครับสาวขอนแก่นนะคะ สาวขอนแก่นบอกว่านัตตี้นัตตี้นะคะ พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะน้องสาวขอนแก่นนะคะ คุณปินนะคะ บอกว่าเลิฟหกสวัสดีจ้าคุณโจ้คุณกัลยานะคะ
ครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีคุณปินนะคะ
สวัสดีคุณพี่ปิ่นนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน KUNLAYA พาเที่ยวด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณพี่ปิ่นนะครับผมคุณพี่ปิ่นก็ไลฟ์เก็บเหรียญเวลา สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะครับขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากๆครับผม
สาวขอนแก่นบอกว่าตาลายทักพี่สาวสองครั้งนะคะ <chuckles>
<laughs>
สาวขอนแก่นบอกว่าพี่ปิ่นคะนะคะ หัวใจบวกๆนะคะ พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ปิ่นนะคะ คุณปิ่นบอกว่าคุณลุงนภาสวัสดีค่ะนะคะ คุณหมายใจจริงบอกว่าสวัสดีพี่ปิ่นจ้านะคะ คุณอ้อยออนทัวร์นะคะ พี่วัชรีบอกว่ากำลังทานข้าวเย็นลาบคั่วกับหมูทอดมาทานด้วยกันค่ะนะคะ
ครับผม
หิวเลยนะคะ <chuckles> คุณหมายนะคะ บอกว่าสวัสดีคุณตุ้ยจ้านะคะ แนนซี่บุษกร เจ็ดทับแปดนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณหมายครับขอบคุณน้องแนนซี่บุษกรด้วยนะครับผมขอบคุณที่มาให้สองครั้งสองคราเมื่อกี้ก็
<chuckles>
จำได้นะครับเก้ากับสิบเอ็ด
<chuckles>
รู้สึกว่าตอนนี้ก็เจ็ดทับแปดอีกแล้วขอบคุณมากๆเลยครับผม
พี่ พี่รุ่งนภานะคะสวัสดีค่ะ คุณอ้อยตุ้ยนะคะ
<laughs> มาให้พี่โจสอง
แนนซี่บุษกรนะคะ
วันเดียวสองครั้ง
มาอีกแล้วนะคะ พี่โจพี่KUNLAYAค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
นะคะ ขอบคุณนะคะ น้องแนนซี่นะคะ
ขอบคุณสิบสี่ล้านดวงตาที่ให้กำลังใจพวกเราอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
น้องแนนซี่บอกว่าพี่ลุงจ๋า พี่ปิ่นค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ น้องแนนซี่บอกว่านัตตี้นัตตี้นะคะ
ครับน้องนัตตี้กำลังขับรถทำงานอยู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆเลิฟขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจากพวกพวกเรานะครับผม
คุณปินนะคะ บอกว่าสาวขอนแก่นสวัสดีค่ะนะคะ น้องแนนซี่บอกว่าพี่ไหมจ้านะคะ อ้อยตุ้ยออนทัวร์บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณลุงนภานะคะ เอฟ ซี คุณปีนนะคะ บอกว่าพี่ไหมสวัสดีค่ะนะคะ น้องแนนซี่ก็ให้กำลังใจเรามารัวๆนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณน้องแนนซี่นะครับผมขอบคุณสิบสี่ล้านดวงตาด้วยนะครับที่ยังให้กำลังใจพวกเรานะครับผมขอให้ไปถึงยี่สิบห้าเราก็พอใจแล้วนะครับผมเราจะลองดูครับว่าถึงยี่สิบห้าไหมครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> พี่ลุงนะคะ ก็ให้กำลังใจมารัวๆนะคะ กับขอบพระคุณพี่ลุงนะคะ น้องแนนซี่บุษกรบอกว่ายายสาวขอนแก่นไปดูย้อนหลังให้พี่ลุงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ <chuckles>
ตอนนี้พี่ลุงกำลังมีความสุขอยู่กับการดูคอนเสิร์ตนะครับผม
<chuckles>
ฟรีคอนเสิร์ตที่บ้านตัวเองนะครับไปทุกเย็นครับผมวันนี้น่าจะไปเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ขอให้พี่ลุงจงมีความสุขกับเสียงเพลงเพราะๆนะครับผมกับดนตรีสดด้วยนะครับผมแล้วก็ทำคลิปมาให้พวกเราได้ดูกันด้วยนะครับทุกๆวันนะครับขอบคุณพี่ลุงนภามากๆนะครับผม
อ๋อ น้องแนนซี่บอกว่าเหลือแต่ยายแนนซี่น้องพี่โจ้ ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ <chuckles> พี่ลุงนภาบอกว่าขอบคุณค่ะน้องสาวแนนซี่คนสวยนะคะ
น้องแนนซี่น่ารักครับผมน้องแนนซี่ก็ภารกิจเยอะครับผมงานนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงก็เป็นแบบนี้แหละน้องเฮ้อ
<chuckles>
สู้ๆครับให้กำลังใจน้องสาวครับผมสู้ๆครับ
พี่ พี่ลุงนภานะคะ บอกว่างานหมดเมื่อวานแล้วค่ะนะคะ น้องแนนซี่บุษกรบอกว่ายายเต็มไปย้อนหลังให้ดารุณีใกล้จบแล้วนะคะ
ครับผม
<chuckles> น้องนกน้อยนะคะ เลิฟเลิฟเข้ามานะคะสวัสดีนะคะ
ครับกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับพี่เจนจิลานะครับผมขอโทษนะครับเมื่อกี้
<chuckles> หลุดไปค่ะ
ลายมันหลุดทั้งสองเครื่องครับผมไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ ไลน์ได้ทั้งสองเครื่องทั้งเครื่องหลักและเครื่องรองที่เราใช้อ่านนะครับผมเราจำเป็นต้อง วืดใหม่นะครับกราบขอโทษด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันอีกครั้งนะครับขอบคุณคุณวิทูลที่ยังอยู่ให้กำลังใจพวกเราอยู่นะครับผมขอบคุณพี่เจนจิลาขอบคุณน้องเต็มนะครับขอบคุณพี่หมายใจจริงขอบคุณพี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
น้องนกน้อยบอกว่า เลิฟเก้านะคะ น้องโดมนะคะ บอกว่าสวัสดีครับ กดไลค์แล้วครับ ไหนว่าไม่สบายครับนะคะ
ฮ่าฮ่ากราบขอบพระคุณครับน้องโดมครับ วันนี้แม่ KUNLAYA สู้ๆอยู่นะครับผม
พี่ลุงนภานะคะ เข้าสู่วันปกติไม่ได้หนีเที่ยวแล้วค่ะนะคะ
อ๋อครับผม
พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่นกน้อยนะคะ น้องแนนซี่บอกว่าโอ้ยพี่ชาย น้องเป็นพนักงานธรรมดาค่ะ แหมแหมชมน้องสาวนะคะ <chuckles>
จะเป็นเป็นอะไรก็ช่างครับแต่เป็นน้องสาวที่น่ารักสำหรับพี่ครับผมขอบคุณมากๆครับ
น้อง <chuckles>
ขอบคุณสิบเก้าล้านดวงตาที่ขอบคุณสิบแปดล้านดวงตาที่อยู่ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณลูกโดมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน KUNLAYA พาเที่ยวนะครับน้องโดมครับผม
น้องนกน้อยบอกว่าทักทายรวมรอบห้องนะจ๊ะน้องๆนะคะ น้องแนนซี่บอกว่าพี่กัปตันเจนจ้านะคะ สวัสดีค่ะนะคะ น้องโดมบอกว่าสวัสดีครับ แม่ KUNLAYA พ่อโจ้นะคะ กดไลค์แล้วครับนะคะ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับน้องโดมครับผม
พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะลูกโดมนะคะ คุณมูลอุ้ยปุ้ยนะคะ ไลค์หนึ่งนะคะ <chuckles>
ครับขอบพระคุณครับ คุณมูลอุ้ยปุ้ยครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆเลยครับผมที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน KUNLAYA พาเที่ยวนะครับ ยังไงก็ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับจับไม้จับมือกันนะครับขอบคุณคุณยาใจนะครับนี่คือ มูลอุ้ยปุ้ยนะครับผมน่าเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้กองยาใจนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับผม
น้องแนน เอ่อ คุณมูลอุ้ยปุ้ยนะคะ บอกว่าเจ้าบ้านดีจ้านะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
มามีที่ที่นั่นที่ไหนอ่ะอยากไปนะคะ คุณมามีนะคะ ที่นี่เชียงใหม่นะคะ
ที่นี่เชียงใหม่ครับผม
ตอนนี้อยู่คูเมืองเชียงใหม
ตอนนี้เราอยู่คูเมืองเชียงใหม่นะฮะเราจะกลับบ้านนอกครับที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเรา
่ค่ะ
มารับ พี่ KUNLAYA กลับบ้านนะครับ
คุณมนอุ้ยปุ้ยนะคะ บอกว่าแนนซี่ดีจ้านะคะ มนอุ้ยปุ้ยบอกว่าน้องลุงดีจ้านะคะ มนอุ้ยปุ้ยบอกว่าสวัสดีทุกท่านรอบบ้านนะคะ น้องแนนซี่บอกว่ามนอุ้ยปุ้ยค่ะ หัวใจบวกๆนะคะ น้องแนนซี่บอกว่าน้องจอดให้นะคะ ทานข้าวก่อนค่ะนะคะ
ครับผมน้องแนนซี่กราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับผมทานข้าวให้อร่อยนะครับน้องสาวผู้น่ารักครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่มาจอดให้กำลังใจพี่ชายครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกๆ love ขอบคุณทุกๆไลค์ที่ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณคุณบุญอุ้ยปุ้ยนะครับขอบคุณพี่เจนจิลานะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณพี่หมายนะครับผมขอบคุณ หลายๆคนนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อขอบคุณพี่ลุงนภาด้วยนะครับผม
น้องนกน้อยนะคะ บอกว่าจอดฟังนะจ๊ะนะคะ
ขอบคุณมากๆครับยินดีครับคุณน้องนกน้อยครับผมขอบคุณมากๆครับน้องนกน้อยพี่เจนจิลานะครับกัปตัน ใหญ่นะครับหัวบอสใหญ่ของบ้านฟ้าใสนะครับขอบคุณคุณลุงลุยปุ้ยนะครับผู้กองยาใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับผู้กองยาใจก็ น่ารักมากๆเลยอะครับผมทำคลิป สวนพอเพียงครับผมอยากมีชีวิตแบบนั้นมากจังเลยอ่ะขอบคุณมากๆนะครับ ที่เอาความสุขมาให้พวกเราได้ดูนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม
รถติดมากนะคะ เชียงใหม่
ยังไงเราก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ฝากจับไม้จับมือด้วยนะครับฝาก พี่อ้อยตุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับผม พี่อ้อยตุ้ยก็จับไม้จับมือกับทุกๆท่านนะครับผม เพื่อโอกาสของพวกเราครับเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม
เอฟ ซี ยายบุญนะคะ บอกว่าสวัสดีจ้า น้องกัญญา น้องโจ้นะคะ
อ่า
กับสวัสดีนะคะ คุณยายบุญนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ช่อง KUNLAYA พาเที่ยวนะคะ คุณวิทูลบอกว่าจอดฟังเหมือนกันครับนะคะ
ยินดีครับคุณวิทูลครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับผมที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับกราบสวัสดีครับคุณยายบุญครับผมคุณยายบุญพารวยนะครับ คุณยายบุญก็ไลฟ์สิบแปดนาฬิกานะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาให้กำลังใจน้องชายนะครับคุณยายบุญครับ
ยายบุญนะคะ ก็ให้กำลังใจมารัวๆ น้องแนนซี่บอกว่าพี่สาวบุญคนน่ารักนะคะ ยายบุญบอกว่าสวัสดีจ้าคุณลุงนภานะคะ คุณหมายนะคะ ก็ให้กำลังใจมารัวๆนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่อยู่ให้กำลังใจพวกเรานะคะ
ครับกราบขอบพระคุณพี่หมายใจจริงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้กำลังใจพวกเราอยู่ตลอดเวลานะครับผม ขอบคุณคุณยายบุญนะครับ ที่ให้ดอกไม้มานะครับ ดอกไม้นี่คือ ดอก ผักแว่นนะครับผม เราเรียกกันว่าดอกผักแว่นนะครับ คุณพี่ปิ่นเขาจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ ว่าดอกนี้คือดอกผักแว่นนะครับ คุณยายบุญ
ยายบุญมาให้ทั้ง เอฟ ซี ยายบุญแล้วก็ยายบุญพารวยนะคะมาทั้งสองช่องเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสองบ้านสำหรับยายบุญนะครับ
กราบขอบพระคุณยายบุญนะคะ คุณยายบุญบอกว่ากดไลค์ให้แล้วจ้านะคะ
ขอบคุณมากๆครับ คุณยายบุญครับ คุณยายบุญครับเนี่ยดอกไม้เนี่ย คุณพี่ปิ่นเขาบอกว่าเขาจดทะเบียนแล้วนะครับ พี่ปิ่นเขาบอกว่าเป็นดอก เอ่อผักแว่นนะครับผม
อือฮึ
ผมก็เข้าไปดูใน Google แล้วนะครับ ลักษณะของดอกผักแว่นกับดอกไม้ที่พี่ปิ่นบอกนะครับ ลักษณะการชูช่อมันคล้ายกันมากเลยครับผม แต่ดอกผักแว่นจริงๆแล้วมันมันมีห้ากลีบครับผม แต่ดอกนี้มันเป็นดอกวาดนะครับ มันอาจจะเราอาจจะเห็นสามกลีบนะครับผม บางทีมันอาจจะหลบไปสองกลีบนะครับ ก็ต่อไปผมก็จะขอเรียกตามพี่ปิ่นนะครับว่าดอกผักแว่นนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่ปิ่นครับ ที่ให้นิยามดอกไม้ดอกนี้ครับผม
อือฮึ ยายบุญนะคะ บอกว่าสวัสดีจ้าน้องแนนซี่นะคะ คุณปิ่นสตอรี่บอกว่ายายบุญสวัสดีจ้านะคะ ยายบุญบอกว่าสวัสดีจ้าเพื่อนปิ่นนะคะ คุณปิ่นหัวเราะชอบใจนะคะ น้องนกน้อยบอกว่าคุณยายบุญคนสวยเลิฟๆนะคะ ยายบุญนะคะ สวัสดีจ้าน้องนกน้อยนะคะ กราบขอบคุณพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยน้ำใจจากคุณพี่ปิ่นสตอรี่นะคะ ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะคะ
ขอบ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่ปิ่นนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ พี่ปิ่นครับ
<chuckles>
ขอบคุณมากๆครับ น้องน้องน้องขอขอบคุณครับผมขอให้พี่ปิ่นจงมีอายุวันนะสุขะพละนะครับ
<chuckles> ขอบคุณ <chuckles>
คงความสวยไว้ตลอดคู่กับยายบุญนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ
น้องนกน้อยบอกว่าแม่ปีนดีค่ะนะคะ พี่ปิ่นก็บอกว่าจ้าไม่เป็นไรค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะคร
ขอับคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะคะที่มีให้น้องๆนะคะ
บ ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับ
<chuckles> เอฟ ซี พี่ลุงนภานะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะน้องโจ้น้องKUNLAYAนะคะ พี่ลุงก็มาอีกบ้านหนึ่งแล้วนะคะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องKUNLAYAพาเที่ยวนะครับ พี่ลุงนภาครับ พี่ลุงนภาก็มาทั้งสองบ้านนะครับ มาให้กำลังใจน้องชายนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมพี่ลุงครับผม
กราบขอบพระคุณพี่ลุงนะคะเนาะ เอฟ ซี คุณปินนะคะ บอกว่านกน้อยนะคะ เลิฟๆนะคะ เอฟ ซี พี่ลุงนภาบอกว่ากดไลค์สิบห้านะคะ
ขอบคุณมากๆครับพี่ลุงนภาครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับผม
พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ปินนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ
ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าดอกนี้คือดอก เอ่อผักแว่นนะครับผม ผักแว่นนี่มีประโยชน์นะครับผมผักแว่นเป็นผัก
<chuckles>
เป็นผักเอ่อเขาเรียกว่าจะเป็นผักโบราณก็ได้นะครับผม
<chuckles>
เนื่องจากว่าตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เห็นแล้วนะครับเนาะว่าผักแว่นนะมีคุณประโยชน์มากๆนะครับ ผักแว่นเป็นผักเครื่องเคียงนะครับสำหรับเคียงน้ำพริกปลานะครับ
ลุงแขกนะคะ บอกว่าสิบห้าน้องโจ้น้องKUNLAYAนะคะ กับสวัสดีลุงแขกนะคะ
ครับผมกราบสวัสดีครับลุงแขกครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านKUNLAYAพาเที่ยวนะครับผม
<chuckles> เอฟ ซี พี่ลุงนภาบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณยายบุญนะคะ สวัสดีค่ะพี่แขกคนขยันนะคะ จากพี่ลุงนภานะคะ เอฟ ซี คุณปิ่นสตอรี่บอกว่าลุงแขกสวัสดีค่ะนะคะ น้องนกน้อยบอกว่าลุงแขกดีจ้านะคะ ลุงแขกบอกว่าสวัสดีน้องลุงนะคะ น้องปิ่นนะคะ จากลุงแขกนะคะ ลุงแขกบอกว่าน้องนกน้อยนะคะ
ครับขอบพระคุณทุกทุกทุก love ทุกทุกไลค์นะครับขอบคุณสิบห้าล้านดวงตาที่ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
หนูนาฏนะคะ คุณหมายใจจริงนะคะ บอกว่าสวัสดีคุณลุงแขกนะคะ ฝนตกตกหยุดหยุดนะคะ ที่โรงพยาบาลฝนตกห่างจากโรงพยาบาลแค่ สองสาม กิโลนะคะ ไม่มีฝนนะคะ <chuckles>
มีอะไรสักอย่าง
แต่ข้างหน้ามืดนะคะ อาจจะมีฝนตกนะคะ ลุงแขกบอกว่าพี่ไม้ดีครับนะคะ คุณวิทูลนะคะ ก็ยังอยู่กับเรานะคะ ให้กำลังใจมาเป็นพักๆนะคะ คุณวิทูลบอกว่าคุณปินสวัสดีครับนะคะ
ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับขอบคุณทุกๆ love ขอบคุณทุกๆไลค์นะครับ สามสิบนาทีนี่
ขอบพระคุณนะคะ กำลังใจจากลุงแขกจากพี่ลุงนะคะ พี่หมายก็บอกว่าสวัสดีคุณวิทูลจ้านะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆ love ขอบคุณทุกๆไลค์นะครับผม ตอนนี้เวลาก็ผ่านมา สี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับผม เราก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผมฝากโบกมือ bye bye กันด้วยนะครับผม เอ่อเราจะลงไลฟ์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆ love ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ยกมือ bye bye กันเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ bye bye นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจน้องชายนะครับ เราขออนุญาตลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ